ผลการเลือกตั้งที่มันโกงได้ที่มันทุจริตได้ ในรอบนี้มันก็เป็นผลพวงที่มาจากพรรคประชาชนที่ไปโหวตให้อนุทินเป็นนายกสองเดือนแล้วเงียบเฉยในการโยกย้ายข้าราชการควบคุมข้าราชการท้องถิ่นการโกงการเลือกตั้งที่เห็นได้ชัดบางพื้นที่ก็ใช้วิธีการแจกเงินอัดเงินและควบคุมข้าราชการท้องถิ่นให้ให้ขอให้ทำเต็มที่อัดเต็มที่บางพื้นที่ที่ไม่สามารถควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ควบคุมข้าราชการท้องถิ่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะใช้วิธี นับคะแนนผิด ใบบัตรสี่บัตรดีบัตรดีก็กลายเป็นบัตรเสีย บัตรที่คะแนนน้อยก็ไปคลอดลูกออกลูกเพิ่มบัตรเพิ่มบัตรผีขึ้นมาอีกมากมายซึ่งถามว่าถ้าให้นับคะแนนใหม่อ่ะทั้งประเทศไม่ได้มีผลไม่ได้มีผลเลยมีผลเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเลือกตั้งทั้งประเทศเนี่ยอันเนี้ยมีผลร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ความจริงถามว่าจะทำได้แค่ไหนเพราะผลงานที่พรรคประชาชนไปไปโหวตให้กับอนุทินมีอำนาจสูงสุดและสามารถควบคุมสามารถทำได้ทุกอย่างในตอนนั้นในตอนสองเดือนซึ่งกฎหมายเอาผิดกกตจะแทบจะไม่มี ต่อให้กกตทำผิด ทุจริตอย่างไรถามว่าก็ไม่สามารถเอาผิดกกตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะกฎหมายที่ลุงตู่ทำไว้แล้วไม่ได้มีการแก้ไขและพรรคประชาชนก็ไปสนับสนุน ให้อนุทินมีอำนาจศาลต่อความจริงพรรคประชาชนที่โหวตก็ทำเพื่อผลประโยชน์ทำเพื่อการโกงเช่นเหมือนกันถ้าอย่างที่ประชาชนเห็นว่าพรรคที่โกงพรรคที่โกงที่ประชาชนเขาเห็นนั่นก็คือพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยอันนี้ที่ประชาชนจะเข้าใจกันอย่างนั้นเพราะผลงานของพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยที่วางแผนแต่การวางแผนอาจจะดูเหมือนสำเร็จแต่การการทรยศของพรรคภูมิใจไทยที่ประสบการณ์การทางการทางเมืองเนี่ยมันเยอะกว่าพรรคประชาชนพรรคประชาชนเนี่ยความจริงแล้วโคตรโง่เลยโง่ดักดานกะโหลกกะลากะโหลกกระโปงหมาเลยแหละที่ไปอุ้มเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองกะว่าจะหลอกใช้ แต่สุดท้ายแล้วโดนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตลบหลังอีกทีหนึ่งสุดท้ายแล้วคะแนนเลยเทไปที่พรรคภูมิใจไทยอย่างเดียวพรรคที่โดนโกงมากที่สุดนั่นคือพรรคเพื่อไทยอย่างชัดเจนแล้วอย่างเงี้ยคนที่รักเพื่อไทยคนที่รักประชาธิปไตยคนที่รักศักดิ์ศรีของคนไทยจะยอมให้พรรคเพื่อไทยไปร่วมเป็นฝ่ายค้านกับพรรคประชาชนเหรอถ้าให้พรรคเพื่อไทยเลือกนะถ้ามันไม่สามถ้ามันต้องจำเป็นที่ต้องจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็ทำถูกต้องที่สุดที่เข้าไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลเป็นรัฐบาลเพราะพรรคเพื่อไทยทำตามเสียงของประชาชนส่วนมากของประเทศแต่พรรคประชาชนที่โหวตให้อนุทินนั่นน่ะเอาคะแนนสิบสี่ล้านเสียงไป ไปโหวตให้อนุทินในเสียงข้างน้อยที่ประชาธิปไตยไม่มี ที่โกงและคดตบัดสัตว์กับคำว่าประชาธิปไตยกับคำว่าประชาชนสิบสี่ล้านเสียง เนี่ยคือการทรยศการกบฏ ที่ไปโหวตให้เสียงข้างน้อยแต่พรรคเพื่อไทยก็พูดไว้ตั้งแต่ต้นว่าให้ดูตามเสียงของประชาชนยึดหลักของประชาชนเป็นหลักแล้วเมื่ออนุทิน ได้คะแนนเสียงที่แลนสไลด์อย่างเกือบเกือบสองร้อยเสียงแลนสไลด์ที่เป็นระดับหนึ่ง มากกว่าพรรคประชาชนที่เป็นพรรคก้าวไกลเสียอีก เนี่ยมันจะเป็นผลงานของพรรคประชาชนหรือผลงานของใครก็แล้วแต่แต่ผลสรุปแล้วคือถ้าอนุทินมาในเสียงข้างมากและเรียกร้องกันแล้วไม่สามารถที่ว่าจะหยุดยั้งความเลวทรามความคดโกงความทุจริต ก็ต้องประณามไปที่พรรคประชาชนที่ทำให้หนูขึ้นมาขนาดนี้ แต่ความเป็นจริงเราก็ต้องยึดมั่นพรรคเพื่อไทยก็ต้องยึดมั่นในหลักประชาธิปไตยที่เสียงข้างน้อยต้องทำตามเสียงประชาชนส่วนมากของประเทศ ประชาชนส่วนมากเลือกอย่างถล่มทลายก็ต้องไปร่วม โหวตให้กับเสียงข้างมากของประเทศเพื่อทำตามเสียงของประชาชน อันนี้คือความถูกต้อง แต่ ถ้าพูดถึงว่าต่อให้มีแค่สองพรรคและคะแนนสูสีกันเนี่ย คะแนนสูสีระหว่างพรรคประชาชนที่พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยสมมติว่าที่คนก็บอกว่าโกงกันทั้งคู่เนี่ยโกงกันทั้งคู่เพื่อผลประโยชน์กันทั้งคู่เนี่ยในการกระทำกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ พรรคเพื่อไทยถ้าจะให้เลือกไปร่วมกับร่วมระหว่างสองพรรคนะพรรคเพื่อไทยเลือกพรรคภูมิใจไทยดีกว่า เพราะพรรคที่โกงที่สุดพรรคที่ทรยศตบัดสัตว์ที่สุดพรรคที่ทรยศต่อพรรคเพื่อไทยที่สุดและทำลายล้างพรรคเพื่อไทยมากที่สุด นั่นไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทยอนุทินเป็นคนตลบตะแลงเป็นคนที่ว่าเป็นคนอ้อนอ้อมน้อมถ่อมตน เวลาขอ เลียเก่งขอเก่งยกมือไหว้บล็อกบล็อกเอาใจประจบประแจงเก่งนี่แต่พรรคประชาชนถามว่าเอาใจเก่งไหมไม่เลยแต่เป็นการที่ว่าวางตัววางอำนาจว่าตัวเองยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เหนือสิบสี่ล้านเสียงที่สามารถเอาสิบสี่ล้านเสียงไปเลือกเสียงข้างน้อยได้ ไม่ได้เห็นหัวประชาชน ก่อนการเลือกตั้งตอนเป็นพรรคก้าวไกลวางแผนปิดกั้นทุกอย่างไม่ยอมร่วมสวเอาสวไว้สกัดเพื่อไทยมาโดยตลอดและที่ผ่านมาใส่ร้ายป้ายสีโยนความผิดให้พรรคเพื่อไทยความเลวต่ำทรามของพรรคประชาชนพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะทำผิดอะไรไม่เคยรับผิดไม่เคยผิดแต่ใช้วิธีการโยนความผิดใส่ร้ายป้ายสีให้พรรคเพื่อไทยโดยตลอดปลุกปั่นยุยงสร้างประชาชนให้เกิดม็อบให้เกิดพรรคประชาชนให้ประชาชนออกมาด่าพรรคเพื่อไทยสารพัด แม้ธนาธรเจ้าของพรรคและเจ้าของพรรคประชาชนก็ กบฏทรยศต่อทักษิณชินวัตรทักษิณมีบุญคุณมากมาย ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชนถามว่าเติบโตมาด้วยใคร สร้างพรรคมาด้วยใคร มันก็ถ้าตามประวัติมันก็ไม่ได้พ้นทักษิณไม่ได้พ้นพรรคเพื่อไทยที่เติบโตมาได้ก็เพราะได้พรรคเพื่อไทยคอยหนุนคอยนำคอยอะไรกันอยู่แต่ก็ตบัดสัตว์ทรยศพรรคเพื่อไทยแถมยังใส่ร้ายป้ายสีถ้าให้พรรคเพื่อไทยไปร่วมเป็นฝ่ายค้านก็เท่ากับให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเท่ากับเราเนี่ยดันให้พรรคเพื่อไทยไปตกนรกให้พรรคเพื่อไทยไปเป็นขี้ข้าพรรคประชาชนที่ให้ไอเด็กเมื่อวานซืนพวกนี้พยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีไม่ว่าจะทำผิดอะไรก็จะโยนให้พรรคเพื่อไทยเป็นแพะรับบาปและต่อให้พรรคเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านด้วยถามว่าผลคะแนนจะเพิ่มขึ้นไหมในอนาคตมีแต่จะตกลงต่ำลง เพราะไม่มีทางที่พรรคประชาชนจะจะชูความดีให้กับพรรคเพื่อไทยมีแต่จะใส่ร้ายป้ายสีเพิ่มขึ้นและจะเหยียบพรรคเพื่อไทยเพื่อเอาตัวเองขึ้นการที่ว่าจะเหยียบคนอื่นขึ้นอยู่จุดสูงเนี่ยพรรคประชาชนเต็มๆนี่แหละเหตุผลที่พรรคเพื่อไทยไม่ควรที่จะเข้าไปร่วมต่อให้พรรคประชาชนสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคเพื่อไทยผมเก่งนัวสบายใจก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยคงจะไม่ไปร่วมไม่ไปร่วมเป็นรัฐบาลด้วยเพราะก็เท่ากับเป็นขี้ข้าให้กับพรรคประชาชนใช้เป็นเครื่องมือต่อไปนี่แหละและถามว่าพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรทำผลประโยชน์อะไรให้กับประชาชนได้มากแค่ไหนถ้าอยู่กับพรรคประชาชนเด็กปัญญาอ่อนมันนึกจะทำอะไรมันก็ทำโดยที่ไม่ได้สนใจใครไม่ได้สนใจว่าพรรคเพื่อไทยจะระดับไหนจะทำได้เก่งแค่ไหนมันก็สมควรอย่างยิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยแล้วขับเคลื่อนนโยบายทุกอย่างให้สำเร็จสู่มือประชาชนและประชาชนจะเห็นเพราะประชาชนจะไม่ไปฟังไอ้พวกกะโหลกกะลากะโหลกกะหมาเด็กปัญญาอ่อน